ครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็มีสมาชิกหรืออลูกค้าที่ซื้อคอร์สออนไลน์นะครับก็จะเป็นเหมือนมาขอคำปรึกษาว่าจะมีคำสั่งหรือโค้ดตัวไหนนะครับที่จะสามารถคัดลอกรูปที่อยู่ในนี้นะครับนะคัดลอกรูปที่อยู่ในนี้เอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์แต่ละโฟลเดอร์โฟลเดอร์ละหนึ่ง หนึ่งรูปนะครับซึ่งเขาพอมาปรึกษาเนี่ยเราไอเราก็จะถามว่าจะให้คำปรึกษาเฉยๆมันก็ได้แต่ว่าถึงให้คำปรึกษาไปเขาก็ทำไม่เป็นหรือทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่เหมือนการคัดลอกแล้ววางปกติแต่เป็นการคัดลอกรูปทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ซึ่งในโฟลเดอร์นี้มันก็จะมีทั้งรูปมีทั้งข้อความมีทั้ง text file อะไรเงี้ยแต่เขาต้องการเฉพาะรูปนะครับแล้วก็เอารูปทั้งหมดที่คัดลอกมาเนี่ยมาไล่วางไว้ไว้ในโฟลเดอร์แต่ละโฟลเดอร์เนี่ยทีละหนึ่งรูปทีละหนึ่งอ่าโฟลเดอร์หนึ่งรูปดังนั้นเขาโจทย์ของเขาคือมีคำสั่งอะไรที่เกี่ยวกับ iMacros ก็ได้หรือ JavaScript ก็ได้หรือภาษาไหนก็ได้ที่จะสามารถทำอย่างนี้ได้บ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมก็ได้ให้คำปรึกษาไปโดยใช้ คำสั่ง .bat ซึ่งเขาก็ถามเหมือนกันว่าทำไมต้องใช้ .bat เพราะว่าถ้าเป็น คำสั่ง Python แล้วถ้าเราต้องเอาไปใช้กับเครื่องอื่นมันต้องมีการแพ็คไฟล์หรือต้องมีการคัดลอกโค้ดแล้วก็ต้องมีการลง editor ต่างๆยุ่งยากนะครับแต่ .bat เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัว Notepad สร้างขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็เอาโค้ดไปวางแปะมันก็จะง่ายนะครับลำดับขั้นตอนจะเป็นยังไงแล้วโค้ดที่ผมได้ได้ได้แนะนำให้เขาไปนั้นเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มแรกเลยนะครับผมก็ทำการสร้าง text file ขึ้นมานะครับ แล้วก็เขียนเป็นชื่อเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นโค้ดแล้วก็นามสกุลไฟล์ที่เป็น txt เนี่ย ผมเปลี่ยนเป็น bat bat นะครับแล้วก็ Windows จะถามเราก็ให้เรากด yes ไปนะครับหลังจากนั้นผมก็ทำการเปิดตัว โค้ดที่เรากำลังสร้างขึ้นมาด้วยด้วย ด้วย Notepad นะครับ นะแล้วก็เริ่มเขียนคำสั่ง .bat ลงไปนะครับ ผมคงไม่ได้อธิบายแบบลึกนะครับว่า คำสั่งอันนี้นี่นี่คือความหมายอะไรแต่ว่าอันนี้เป็น step ในการทำงาน ของผมนะครับว่า ขั้นตอนที่เรากำลังทำเนี่ยโค้ดชุดนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราจะทำการดึงเอา รูปนะครับที่อยู่ในโฟลเดอร์เป้าหมายเนี่ยมาเก็บไว้ในตัวแปรหรือเป็น list หรือเป็น array เหมือนที่ฝั่งโปรแกรมเมอร์เขาเรียกกันเนาะ โดยการที่ผมจะ ทำให้ user ผู้ใช้งานเนี่ยกรอก path ตำแหน่งที่ตั้งของโฟลเดอร์เป้าหมายเองนะครับโดยสร้างชื่อตัวแปรว่า folder path เท่ากับแล้วก็เราก็ใส่ข้อความไปนะครับเป็น enter the folder copy path นะครับอ่า เสร็จแล้วเราก็ ให้ user นะคัดลอก path ลงมาอันนี้ผิดนะครับ echo is off นี่คือแสดงว่าโค้ดยังผิดอยู่นะครับ .bat file เป็นอะไรที่ มันต้อง fix ตายตัวนะว่า อักขระเว้นช่องว่างต่างให้ให้ถูกต้องนะครับไม่งั้นโค้ดอาจจะรันผิดพลาดนะครับอ่ะในที่นี้เนี่ยคือผมไปเว้นช่องว่างตรงเท่ากับนะครับอ่ะอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอออกตัวอ่านอย่างนี้ถูกนะครับ เขา return ค่ามาเป็นตำแหน่งไฟล์ที่เราต้องการคัดลอกอ่าทีนี้เมื่อได้แล้วนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งโฟลเดอร์ที่เราต้องการ เรียบร้อยแล้ว หรือให้ user สามารถกรอก path หรือตำแหน่งโฟลเดอร์ที่ต้องการได้แล้วเนี่ย ต่อมาเราก็ทำการใช้คำสั่ง cd เพื่อเข้าไปถึงโฟลเดอร์นั้นนะครับ แล้วก็ ในที่นี้ผมก็สร้างตัวแปรขึ้นมา สอง ตัวนะครับ ar แล้วก็ count นะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมาก็คือใช้คำสั่ง for นะครับ เพื่อที่จะ วน นะใน cd ตอนนี้ cd ตอนนี้คือตำแหน่งโค้ดเราเนี่ยไปอยู่ในโฟลเดอร์นั้นแล้วนะครับ เราจะวนหาเฉพาะไฟล์ที่มีนามสกุล .jpg นะครับ จากนั้นทำการ สร้างตัวตัวแปรนะฮะ set นะครับ ary เนี่ย นะครับขึ้นมานะครับ โดยให้รับค่าเป็น ชื่อรูปแต่ละรูปนะครับบรรทัดต่อมาผมก็ทำการ echo ไฟล์ออกมาดูนะครับ echo ในส่วนของ ตำแหน่งโฟลเดอร์แล้วก็ชื่อรูปนะครับออกมานะครับ ทุกครั้งที่ loop เนี่ยจะทำการบวกค่า ar บวกหนึ่งแล้วก็เขาบวกหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ echo ค่าออกมาดูว่าสิ่งที่เราได้มาถูกต้องหรือเปล่านะครับ อลองทดสอบนะครับก่อนอื่นผมขอคัดลอก path ตำแหน่งที่ตั้งก่อนแล้วก็ แล้วก็ enter เลยครับ ถ้าเป็น echo is off เนี่ยแสดงว่าผิดนะครับเดี๋ยวผมขอไล่ดูก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ รู้สึกว่าจะมีตัวแปรผิดตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน ในส่วนของตัวเอานี่ฮะตัวตัว i นะฮะเปอร์เซ็นต์ i ผิดนะฮะ แล้วก็ อ่ะไหนๆก็ได้ไหนลอง echo เขามาดูนะครับ enter อ่าอย่างเงี้ยถูกนะครับ อ่าถูกแล้วนะครับแต่ว่าเขา return ค่ามาได้แล้วนะครับ ในที่นี้เราก็ได้ทำการดึงค่าตัวชื่อรูปมาไว้มาเก็บไว้ในตัวแปร ary เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการ สร้างตัวแปรนะครับ set art เท่ากับศูนย์แล้วก็ ทำการ สร้างตัวแปรที่จะรับค่าตำแหน่งที่ตั้งปลายทางนะครับ ของโฟลเดอร์ที่เราต้องการคัดลอกรูปไปไว้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในโฟลเดอร์ปลายทางนั้นก็ต้องมีโฟลเดอร์ที่จะรองรับ รูปของเราอยู่แล้วนะครับ ในที่นี้ผมไม่ได้ โจทย์มีมาแค่นี้นะ ผมก็เลยไม่ได้ทำการให้โปรแกรมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา ถ้าสร้างโฟลเดอร์เนี่ยอันนั้นจะง่ายกว่า นะครับ เพราะว่า เมื่อไม่มีโฟลเดอร์หรืออะไรก็จะสร้างขึ้นมา แต่ในที่นี้คือ ทางผู้ที่ คำขอคำปรึกษาเนี่ยคือเขามีโฟลเดอร์ที่รองอยู่ใน ตำแหน่งปลายทางอยู่แล้ว และต้องการจะคัดลอกรูปเนี่ยไปวางในโฟลเดอร์เป้าหมายนั้นนะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง ทำการ ชุดที่สองเนี่ยทำการดึงชื่อโฟลเดอร์นั้นมาเก็บไว้อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้คือ step ของผมนะครับ ส่วนโปรแกรมเมอร์ท่านอื่น อาจจะมีวิธีการที่สั้นกว่านี้นะครับ อันนี้ผมก็ เอาที่เส้นทางแต่ละคนนะ เอาที่สะดวกนะ แต่ในที่นี้ผมทำแบบนี้มันจะเข้าใจง่ายกว่านะ ในส่วนของผมนะ แล้วก็ผู้ผู้ที่มาขอคำปรึกษาเนี่ยเขาก็เข้าใจ step มากกว่าว่าชุดโค้ดชุดนี้คืออะไรแบบไหน แล้วก็เป็นคำสั่งพื้นฐานทั่วไปนะครับ ที่คนที่เรียนรู้ในการสร้างเครื่องมือเนี่ยจะสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ อ่าทีนี้เราลอง run ดูนะครับ ชุดแรกได้ได้รูปมาแล้วถูกต้องนะครับ อ่าโฟลเดอร์ปลายทางนะครับ ปึ๊บ อ่า อย่างนี้ถูกต้องนะครับ นะได้เราได้โฟลเดอร์ปลายทางมาแล้วนะครับ มาเก็บไว้ในชุด ตัวแปรที่ชื่อว่า A A R target นี้นี้แล้วนะครับ วิดีโออาจจะเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอัดตอนบันทึกตอนที่ทำโค้ดนะครับ แล้วก็เป็นการด้นสดนะครับ แล้วผมก็มาบรรยายอีกทีหนึ่ง นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องถึงใช้คำสั่ง bat .bat นะครับ แล้วแล้วก็มาเป็นสั่งคำสั่ง ซี เอ็ม ดี ทั่วไปเนี่ย เพราะว่าถ้าเอาไปรันในเครื่องปลายทางโดยไม่ได้เอาไป แพ็คไปขายหรือจำหน่ายที่ไหนเนี่ย .bat เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่สามารถที่จะปรับใช้กับ Windows หลายๆเวอร์ชันได้ นะครับ ไม่ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง Resource หรือว่าสมรรถนะของเครื่องอะไร เพราะว่ามันเป็นคำสั่งพื้นฐานของ Windows อยู่แล้วนะครับ เราสามารถนำไปปรับใช้ กับงานต่างๆได้เยอะมากนะครับ เป็นการตัวทั้งทั้งตัวเชื่อมระหว่างโปรแกรมก็ดี นะครับ แล้วก็เป็น เป็นการเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งหรือปรับแต่งค่าต่างๆในในตัว Windows ได้เลยนะครับ ถ้าถ้าทำเป็นนะครับ อตอนนี้ผมกำลังเอาชุด รูปภาพทั้งหมดนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์นะครับ มามา มาทำการคัดลอก ใส่ไว้ในทีนี้ในส่วนของชุดสุดท้ายเนี่ยผมจะไม่ใช้คำสั่ง for นะครับ แต่จะเป็นการทำให้ ค้นหาชื่อโฟลเดอร์แต่ละโฟลเดอร์ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า ถ้ามีอยู่จริงก็ให้ทำการ copy นะครับ copy แล้วก็ทำการ วน loop ค่าตัวแปร x บวกขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ time out หนึ่งวินะครับ แล้วก็ทำการ ให้ให้ตัวตัวโปรแกรมเนี่ยย้อนกลับไปที่ตัว sy loop ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าทุกอย่างครบ loop เนี่ยเงื่อนไข if ถูกต้องเนี่ยโปรแกรมจะยังไม่ออกจาก loop เขาจะวนทำอยู่ซ้ำๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อ โฟลเดอร์ปลายทางไม่มีอยู่จริงนะครับ หรือหายไปแล้วหรือไม่มีแล้วเนี่ย โปรแกรมถึงจะหลุดออกจาก ตัว loop นะครับ อ่านี่โฟลเดอร์ปลายทางนะครับอ่าโฟลเดอร์ปลายทางมา อันนี้คือจำลองว่าโฟลเดอร์ปลายทางนะตอนนี้ไม่มีรูปอยู่นะครับโฟลเดอร์พวกนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า จะมีหรือเปล่านะครับ อ่า แสดงว่าผิดนะครับ พอใส่โฟลเดอร์ปลายทางปุ๊บ โปรแกรมหลุดไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้เขาอยู่ขั้นตอนการไล่โค้ดนะครับ ว่าโค้ดผิดตรงไหนนะครับ ตำแหน่ง path path ตั้งต้น path ปลายทาง ผิดตรงไหนวะเดี๋ยวขอขอไล่ดูอีกนิดนึงนะฮะเซต ทุกอย่างดึงมาแล้ว แต่ขั้นตอนการคัดลอกผิดพลาด ตรงไหนเอ่ย อ่ะผมลองคลิก Echo ค่าออกมาดูกันนะครับ แล้วก็ อ๋อรู้สึกจะใส่ลืมใส่ไอตัวเครื่องหมายตกใจนะครับ คล่อมตัวแปรไว้นะครับ อ่าได้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าขึ้นว่าหนึ่ง หนึ่งไฟล์ copy อย่างเงี้ยแสดงว่าการ copy คัดลอกไฟล์เนี่ย สามารถทำได้แล้วนะครับ อ่าเราลองไล่เข้าไปดูเห็นไหมฮะ อันนี้คือโค้ดที่สำเร็จแล้วนะครับ ทุกทุกโฟลเดอร์สามารถเขาเรียกอะไร มีรูปที่ตัวโค้ดเราที่เราสร้างขึ้น ในไม่ เซตเนี้ย ถูกนำไปวางไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนในวิดีโออาจจะดูเร็วๆนะครับ แต่ว่าการทำงานเนี่ย ผมได้มีการแบ่งช่วงเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าผมได้มีการอัดบันทึก แล้วก็เอามาตัดต่อให้ดูว่าขั้นตอนการทำงานของผมเนี่ยจะเป็น step นี้นะครับ การทำเครื่องมือช่วยงานออนไลน์เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัว Python หรือ iMacros หรือทุกภาษาสามารถสร้างได้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะจับภาษาไหนไปใช้กับงานไหน เราต้องเลือกภาษาที่ดูแล้ว match กับงานมากที่สุดนะครับ แล้วก็เอาสร้างเครื่องมือตัวนั้นขึ้นมานะครับ สิ่งที่ผมต้องแจ้งให้ทราบก่อนก็คือผมไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะครับ แล้วก็ ผมมีความสนใจในเรื่องการทำเครื่องมือช่วยงาน ออนไลน์นะครับ ก็เลย ค่อยๆเรียนรู้นะจับต้นชนปลายเอาเอง แล้วก็ฝึกฝนทำบ่อยๆจนเป็นนะครับ จนเคยชินนะครับ อันนี้ทั้งหมดก็ในวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว นี่คือโค้ดโค้ดที่ได้ทั้งหมด แล้วก็ใครต้องการโค้ดนำไปใช้งานหรือนำไปเรียนรู้ต่อเนี่ย เดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะต้องเข้าไปโหลดในบล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ผมเขียนบล็อกไว้แล้วนะครับ มาเป็นเท่านี้ครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ